จริงๆนะสปปลาวเนี่ยเขาได้ซ่อนเร้นอะไรบางอย่างไว้ให้เราแบบเซอร์ไพรส์เสมอนะจริงๆ ไปในทุกๆที่นะฮะมีความรู้สึกว่า ข้างหน้ากับข้างในเนี่ยเขาจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้ซึ่งข้างในเนี่ยมันน่าค้นหามากๆเลย เรามาถึงครับร้านชิ้นดาดฮะเราเดิมเราเห็นอันนี้ด้วยแหละ Balance Balance คืออะไรอ่ะ Balance คือบาเบียมั้งเดี๋ยวเราไปดูกันนะคืออะไร
อยากบอกเจ้า นับวันเวลา
สบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีครับ
สบายดี
อยากจะไปหา
โหซุ้มนี้น่าแวะมากๆเลยหนึ่งในชิ้นดาดปะเนี่ย
พาหัวใจไป
สบายดีสวัสดีครับสวัสดี
ออกไปพบเจอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้คนที่หลากหลาย
สวัสดีครับ ขอ
เดินทางก็สบาย
เดินชมก่อนได้ไหม เมื่อกี้เราตกใจมากเลยนะซอยเล็กๆนะเข้ามานะแล้วเราก็เห็นว่ามี Balance เบียร์นะกับซินดาด by เราเดิมนะแล้วเข้ามาซ้ายขวาเราแบบที่ตกใจคือตามมาดูดิ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่
โหแบบ กว้างมากเลยสบายดีสวัสดีครับขอเยี่ยมชมนะฮะไม่ได้เยี่ยมชมสิวันนี้มาทานเลย
สบายดีสบายดีไอ้ โดย
อ๋อสบายดี โหข้างในนี้แบบสวยมากอะ นี่ร้านซินดาดเหรอเนี่ยดูแบบไม่เหมือนเลยนะ อ๋อ ขอบใจเลย ข้างบนนี้มีด้วยไหมฮะ
มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพันไทยกับลาว
ข้างในนี้แบบว่าเป็นโซนแอร์ใช่ไหม ไปไหนฮะขึ้นข้างบน
ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน
ไปดูข้างบนกัน
ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน
มา
ไทยลาวไปด้วยกัน
ข้างบนนี้อีกแบบหนึ่งเลย จริงคุณน่านั่งมาก
ไทยลาว together
เป็นเสื่อกระจูดเราเรียกว่าเสื่อกระจูดป่ะเนี่ยเราเรียกเสื่ออะไรนะ
ตัวนี้เรียกว่าภาษาลาวเขาเรียกเป็นซากครับ
เฮ้ยตรงนี้ดีอ่ะตรงนี้ชิลมากๆเลย โห นี่เหมือนประมาณว่าแขกนอนได้เลยนะ
ได้ครับ
เนาะ
เป็นแบบนั่งชิวๆตอนกลางเย็นได้
ใช่ นั่งแล้วก็นอนได้ทั้งวันเลยเนี่ย
ตัวนี้เราจะ บางครั้งเราก็มีแค่กลุ่มที่ว่าเขาจะเฮ็ดเป็นพาบาซี่ยังก็เขาจะมานั่งเป็นพาบาซี่แล้วก็นั่งกินข้าวแบบลาวๆเขามันเป็นพาข้าวจังซี่
อ๋อเป็นการจัดงานด้วย
แม่น
งานจัดบายศรีสู่ขวัญ
แม่น
พิธีอยู่ข้างใน
ก็ แม่นก็จะมี บางกลุ่มแค่กลุ่มบางทัวร์ก็กลุ่มทัวร์ก็จะเอานาเป็นโชว์แบบลาวเดิม
อ๋อดีจังกลายเป็นเหมือนการซ้อนนิดๆแล้วเสร็จแล้วข้างนอกนั่นก็จะกลายเป็นที่นั่งทานอาหารนั่งกิน
แม่น นั่ง กินข้าวไปแล้วก็เบิ่งโชว์ไปพร้อมเลยมันจะพอดี
อ๋อ ไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะนั่นนี่หนึ่ง step นะมองไปข้างล่างอีกหนึ่งอันนะอีกหนึ่ง
แม่นแม่น
area เนาะ โอ้ จริงๆนะสปปลาวเนี่ยเขาได้ซ่อนเร้นอะไรบางอย่างไว้ให้เราแบบเซอร์ไพรส์เสมอนะจริงๆ ไปในทุกๆที่นะฮะมีความรู้สึกว่า ข้างหน้ากับข้างในเนี่ยก็จะซ่อนอะไรบางอย่างไว้ซึ่งข้างในเนี่ยมันน่าค้นหามากๆเลยถ้าเราไม่ได้เข้ามา ซอยตรงหน้าชิ้นดาร้านดาวเดิมนะเราก็คงไม่ได้เห็นตรงเนี้ยจริงๆเพื่อนชวนเข้ามา แล้วกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยประทับใจอ่ะ <laughs> คราวหน้าต้องแวะมาเยี่ยมอีกครับ
เจ้า
เดี๋ยวผมขอไปลองชิมอาหารกันดีกว่า
โอเค
อ๋อไป
แต่ใจบ่ห่างกัน
มีชั้นสามด้วยเหรอ
ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน
มีเป็น แบบเป็นนั่งแบบเดียวกันแต่ว่าอาจจะเป็นแบบส่วน
ไทยลาวไปด้วยกัน
ตัวบ่เป็นไปนั่งเป็นกลุ่มหนึ่งต่างหาก
ไทยลาว together
น่ารักอ่ะน่ารัก
ชาชาดาดา ชาชาดาดาดา
เราอยากชิมแล้วล่ะชิ้นดาด ดูซิว่าจะต่างจากที่เมืองไทยหรือเปล่า
คิดฮอดทุกวัน อยากกลับไปหา
ถ้าไผอยากจะฮู้ ต้องลองตามมา
นี่ผมเอาจริงนะผมเริ่มไม่เป็นเลยล่ะผมจะเริ่มยังไงก่อนได้เลย
โอเคเริ่มเลยจ้ะ
ให้น้องลินดาช่วยสอนเลยแล้วกัน
โอเค
ว่าจะเริ่มยังไงดี
มีสองแบบเนาะ
ตัวนี้เป็น เจียวดา
อืม
เจียวดาเจียวชิ้นดาตัวนี้เป็นจุ่มเจียวจุ่มเพีย
ด้านนี้นะ อืมก็หอมๆเลยนะ
อืม
หอมมันจะหอมเครื่องเทศตะไคร้
ใช่หอมเครื่องเทศ ใช่ค่ะใช่
ไม่เหมือนเพี้ย
ไม่ขม
ไม่มี
อันนี้
ไม่ขมไม่ขม
คือใส่เพี้ยแล้วเหรอคะใส่เพี้ยแต่เราจะใส่ตับไปด้วยมันจะรสชาติ
อืม
อ๋อ
มัน
โอเคเพราะว่ามีความมันๆหอมๆเออ
ถึงว่า มันหอมๆของตับ
ตับมันคือโฟกาเลยนะ
เป็นโฟกาลาว
<chuckles> ใช่
ใช่โฟกาลาบ
ใช่โฟกะลาว
โดย เป็นโฟกาลาวเนาะ
อืมอร่อยมาก
คือนมของหมูอะค่ะช่วงนมของหมูเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าเขาจะกรึบๆเนาะนุ่มๆมันๆเนาะ
มันจะนุ่มมันแม่น
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่เตรียมออกมาเพื่อพบกัน
ก็ลองทานดูว่าโอเคน้ำจิ้มของเขาจะเป็นสูตรเด็ดเลยตัวนี้ สูตรเด็ดของห้าง
ปลาแล้วจับ
อืม
มาแบ่งปันฮักให้
ค่ะ จะบ่ได้
ไม่เหมือนไทย
แก่กันผูกพัน
บ่เหมือนไทยเขาจะมีสูตรโดยเฉพาะของเขาที่เป็นแจ่วชิ้นดา
ไทย
ตัวนี้จะเป็น สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
น่าทานมาก
นี่อยากให้ลองไงใช่ไหมอันนี้
แม่จะให้ลองอะไร
เมื่อกี้ผมทาน signature shot เยอะมากๆเลยแหละแต่ผมเหลือบไปเห็นกุ๊กใหญ่อะเดี๋ยวเราไปตามหากุ๊กใหญ่กันดีกว่าเดี๋ยวลากเข้ามาด้วย สวัสดีครับเฮีย
เจ้าสบายดีเจ้า
สบายดีผมเชิญมาที่โต๊ะหน่อยได้ไหมผมแอบเห็น
เจ้าเจ้าได้
<laughs> มานี่หน่อยเลย อ๋อ ต้องแบบ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สบายดี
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 คือเมื่อกี้ทานแต่ละอย่างอ่ะรู้สึกแบบชอบและแปลกอ่ะ
เจ้า
เหลือไปเห็นมาแล้วเนี่ยอยากถามเลยเชฟชื่ออะไรครับ
ชื่อเชฟฮ้อเนาะเป็นคนหลวงพระบาง
หลวงพระบาง
เจ้า
อ๋อแล้วก็ดูแลอาหารที่นี่
เจ้าแม่นละ
อ๋ออร่อยมากๆเลย
เจ้า
ชอบหลายๆอย่างเลยอ่ะ
เจ้าขอบใจอะไร
นี่บอกสูตรผมหน่อยได้ไหม <laughs> พูดเล่น <laughs> ความลับใช่ไหม
เป็นความลับ
เป็นความลับใช่ไหม
เจ้า
ใช่แต่ละอย่างแบบว่าแม้แต่สปาเกตตี้อันนั้นนะก็แบบรสชาติแบบสดๆอ่ะ
เจ้าสปาเกตตี้ผัดขี้เมาเนาะเจ้า
ลูกชิ้นดาดเนี่ยนะฮะตรงนี้แบบน้ำจิ้มเนี่ยเป็นของสดของที่นี่เลยครับ
เจ้าแม่นละจะเป็นสูตรของลาวเดิมของพวกเราเนาะตัวนี้
อ๋อของที่ร้านลาวเดิม
เจ้าแม่นละแล้วก็ส่วนเรื่องซีนเนาะซีนเราก็จะใส่ซีนของบ้านเราเราจะบ่ใส่ซีนนำเข้า
อ๋อดีหลาย
ว้าวดีจังเลย
เมื่อกี้บอกว่าร้านลาวเดิมก็คือจริงๆแล้วเป็นสาขาของร้านลาวเดิมที่อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ที่
เจ้าแม่น
สมุทรปราการนะ
เจ้า
อ๋อเป็นสาขา
เจ้าเป็นสาขาเดียว
ชิมอาหารอร่อยๆเนาะ
เจ้าเจ้าขอบใจหลายเจ้าขอบใจหลายทานให้นั่นได้ให้อร่อย
ค่ะเซินแซ่เป็นบอก
แซ่บ
เอาโต๊ะมาเลยดีกว่า
ยำไส้ตัน
ยำไส้ตัน
อันนี้เห็ดเข็มทองทอดกรอบขอชิมหน่อยนะ
ชิมน้ำจิ้ม
ขอมือเลยแล้วกัน
ใช่มันต้องมือแล้วอย่างเงี้ย
โอ้อร่อยมากๆเลยครับวันนี้ชิ้นดาดวันนี้เนาะทุกคนเป็นไงบ้าง
อิ่มมากอิ่มแซ่บ
ขอบคุณมากเลย
แซ่บเลยเนาะ
โอเคเมื่อเรากินนี่เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งจิบเบียร์อยู่บาลานซ์เบียร์ต่อเนาะ
อ๋อโอเคอีกมุมหนึ่งใช่ป่ะ
โดยเขาจะมีอีกตัวมุมหนึ่งเป็นบาลานซ์เบียร์จะเป็นเบียร์นำเข้าลายโอเคมาค่ะชิมเนาะโอเค
โอเคแนะนำให้หน่อยสิแนะนำให้หน่อยสิว่าเบียร์อะไรอร่อยนี่คือเบียร์นอกทั้งหมด
เป็นเบียร์นอกทั้งหมดเลยหลักๆจะมาจากเบลเยียมเบียร์ของประเทศเบลเยียม
เมื่อกี้ผมเห็นมีเบียร์ลาวมีหลวงพระบางนั่นคืออยู่ในโซน
อยู่ในโซนที่เป็นโซนสีดาที่เขาไป
อ๋อนั่นคือโซนของเบียร์ลาวแต่ถ้าเกิดว่ามาเบียร์นอกต้องมาที่นี่นี่คือบาลานซ์เบียร์
แม่แล้วเป็นเบียร์นำเข้า
อยากจะฮู้ต้องลองตามมา ลองมาค้นหา แล้วเจ้าจะเข้าใจ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่ เพียงออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชาดาดา
ขอบใจหลาย
ชัดชาดาดา
ชาดาดา
ชัดชาดาดาดาฮู
ฮีตของประเพณี พิธีหลากหลาย